สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เราเพิ่งผ่านสี่แยกศรีเทพานะครับ มุ่งหน้าถนนเทพารักษ์ขาเข้าครับ วันนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เวลาก็ แปดโมงพอดีเลยครับ OLA Channel พาทุกท่านมาดูความคืบหน้าครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ตามแนวถนนเทพารักษ์นะครับ เริ่มกันที่บริเวณสถานีศรีเทพาครับ ว่าไปแล้วสถานีศรีเทพานี่ก็อยู่ห่างจากสี่แยกนี่ก็เกือบห้าร้อยเมตรเลยนะครับ ติดตั้งแผ่นพื้นของชั้นสถานีเรียบร้อยครับ แล้วก็แผ่นพื้นของชั้นชานชาลาก็เกือบเรียบร้อยแล้วครับ พื้นทางเดินฉุกเฉินครับ ตามแนว คานทางวิ่งก็ติดตั้งได้หลายร้อยเมตรครับ อีก สี่ กิโลเมตรครับ ถึงสำโรงครับ ติดตั้งคานทางวิ่งแล้วก็แผ่นพื้นทางเดินฉุกเฉินนะครับ ก็เกือบถึงสถานีทิพวัลเลยครับ ที่ผมต้องขับแช่ขวานี่ก็เพราะว่า <laughs> มีรถสองแถวแล้วก็รถจอดข้างทางเป็นระยะนะครับ ก็แช่ขวาไปเลยครับยาวๆครับ โอ้โซนนี้ยังติดตั้งไม่เรียบร้อยครับ เพิ่งจะเริ่มติดตั้งแผ่นพื้นทางเดินฉุกเฉินครับ โซนนี้ครับ ก่อนถึงสถานีทิพวัลนะครับ ที่บริเวณ ใกล้ๆสถานีทิพวัลนี่มีคอนโดขึ้นสองตึกใหญ่ๆเลยครับ สถานีทิพวัลก็ติดตั้ง แผ่นพื้นของชั้นสถานีเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าชั้นชานชาลายังติดตั้งไม่เสร็จครับ ในโซนเทพารักษ์นี่โครงหลังคายังไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่า <laughs> ชั้นชานชาลายังไม่เรียบร้อยครับ ซอยทิพวัล หมู่บ้านทิพวัลนะครับอยู่ด้านซ้ายมือของเราครับ เลย สถานีทิพวัลออกมาสัก สองร้อยสามร้อย เมตรก็ เสาตรงนี้ยังไม่เสร็จครับยังต่อเสายังไม่เรียบร้อยอยู่หลายต้นอยู่ครับ เทพารักษ์ซอยยี่สิบ ส่วนนี้ก็ติดตั้งคานทางวิ่งได้หลายช่วงเสาครับซอย สิบสี่ครับ เทพารักษ์ซอยสิบครับ ช่วงใกล้ๆกับตัวสถานีสำโรงในหัวเสายังไม่เรียบร้อยครับ เทพารักษ์ซอยแปดนะครับส่วนนี้ครับโอ้โหเสาเสาถี่มากเลยครับ เสาแบบแทบจะชิดกันเลยครับโอ้โห บริเวณนี้น่าจะเป็น มีเขาเรียกอะไรครับ มีเลน <laughs> ทางวิ่งอะครับจะมีน่าจะมีสองสามรางด้วยครับเพราะว่าต้องเป็นจุดสับหลีกครับสถานีสุดท้ายครับ เสาก็เลยถี่มากเลยครับ สถานีสำโรงครับ วางคานไอเกอร์เดอร์ ชั้นสถานีเรียบร้อยแล้วครับ ชั้นบนนี่น่าจะวางคานยังไม่เสร็จนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นทางวิ่งของ บี ที เอส ครับ เข้าสู่ถนนสุขุมวิทแล้วนะครับ บี ที เอส สำโรงครับ ข้างบนของเราตอนนี้ครับ Imperial World สำโรงครับ ด้านซ้ายมือครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับ พามาดูความคืบหน้าครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ตามแนวถนนเทพารักษ์ครับ ยาวมาจนถึงสำโรงครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ